ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับชัดชัยน้อยสีเหลืองนะครับอ่าวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรักษาของรถแทรกเตอร์นะครับอ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำรุ่น L ห้าสิบ นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับซึ่งเป็นวิธีการรักษาง่ายๆนะครับตามชั่วโมงการทำงานนะครับเราสามารถ อ่าดูแลรักษาได้เองที่บ้านได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับเราเดินมาดูตารางการตรวจเช็คก่อนนะครับว่าแต่ละชั่วโมงหรือชั่วโมงของเรานั้นถึงชั่วโมงเท่าไหร่จะตรวจเช็ครถยังไงนะครับอ่ามาดูครับอันดับแรกครับนี่คือเป็นตาราง การตรวจเช็คและการบำรุงรักษาของรถแทรกเตอร์นะครับอ่าก็เริ่มตั้งแต่น้ำมันเครื่องอ่าก็เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไส้กรองโซล่าก็เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไส้กรองไฮดรอลิกอ่าก็เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก ยู ดี ที นะครับก็เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อ่าเรามาตรวจสอบกันดูครับว่า วิธีการรักษานั้น จะตรวจเช็ครถยังไงเราดูครับอ่าเดี๋ยวอันดับแรกครับเปิดฝาครอบก่อนนะครับ อ่าเปิดฝาครอบออกก่อนนะครับ อ่าพอเปิดฝาครอบเสร็จนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดฝาครอบนะครับ อ่ายกฝาครอบออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คดูด้านในนะครับ อ่าเราก็เปิดฝากระโปรงนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับ อ่าเปิดฝากระโปรงขึ้นเสร็จปุ๊บ อ่าแล้วก็จะมา อ่าเจอไส้กรองอากาศนะครับอ่าไส้กรองอากาศอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเปิดยังไง อ่าตอนนี้นะครับไส้กรองอากาศนะครับ อ่าวิธีการเปิดเปิดฝาครอบออกนะครับ อ่าโดยที่จะมีลูกศรนะครับอ่าที่ฝาแล้วก็ตัวที่อ่าตัวถ้วยไส้กรองนะครับอ่าเวลาประกอบใส่นะครับต้องลูกศรต้องตรงกันนะครับโดยที่จะมีตัววาล์วนะครับต้องอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นตัวดักฝุ่นนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะมาดู อ่าไส้กรองอากาศจะมีอยู่ตัวนอกแล้วก็ตัวในนะครับตัวนอกนะครับสามารถ เป่าทำความสะอาดได้นะครับส่วนตัวด้านในก็คือถ้าดำก็ให้เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ อ่าเดี๋ยวประกอบเข้าเลยนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บดูดีๆนะครับลูกศรนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างต้องชี้ลงด้านล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวประกอบเข้าเลยนะครับ อ่าปุ๊บนะครับอ่าลูกศรก็จะจะตรงกันนะครับ อ่าแล้วก็ทำการประกอบกับคืนนะครับ อ่าต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ อ่าตัวนี้จะเป็นการตรวจเช็คที่น้ำกลั่นนะครับก็ดูที่ขีดนะครับอ่าดูที่ขีดนะครับอ่าแล้วก็อ่าน้ำยาหม้อน้ำนะครับอ่าน้ำยาหม้อน้ำตัวนี้ก็เปลี่ยนทุกสองปีนะครับเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับวิธีการตรวจเช็คก็ดูที่ระดับนะครับก็จะมีขีดบนกับขีดล่างนะครับให้อยู่ในระดับขีดบนนะครับ อ่าเรามาดูด้านนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับ จะเป็นการรักษาเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็จะมีอ่าการวัดเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวดึงดูเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีขีดนะครับ อ่ามีขีด อ่าขีดบนกับขีดล่างนะครับน้ำมันเครื่องต้องอยู่ในระดับ อ่าขีดบนตรงนี้นะครับตัวนี้เปลี่ยนทุก สี่ร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอ่าไฮดรอลิกจะอยู่ อ่าใต้เบาะนะครับตัวก้านวัดเหมือนกันกับน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าก็ดึงขึ้นมานะครับ อ่าดูก้านวัดเหมือนกันนะครับมีขีดบน แล้วก็ขีดล่างเหมือนกันนะครับตัวนี้เปลี่ยนทุกสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ มาดูส่วนที่ปรับตั้งนะครับอันนี้ก็ระยะฟรีคลัตช์นะครับอ่าวิธีการเช็คนะครับเราก็ต้องดูครับตรงนี้ต้องให้มีระยะฟรีนะครับอ่าไม่ให้คลัตช์มันตึงเกินไปนะครับ ส่วนสัญญาณไฟต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ที่แผงหน้าปัดนะครับพวกสัญญาณไฟก็จะมีกล่องฟิวส์นะครับกล่องฟิวส์ตัวนี้ครับเป็นตัวควบคุมไว้นะครับอ่าดูใกล้ๆเลยนะครับว่าอ่าฟิวส์นะครับอ่าตัวนี้คือกล่องฟิวส์นะครับอ่ากล่องฟิวส์เป็นตาอ่าเป็นการตรวจเช็คควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเป็นจุดเช็คระดับน้ำมันคาล้อหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าระดับน้ำมันคาล้อหน้านะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวตรวจเช็คนะครับตัวนี้เปลี่ยนทุกแปดร้อยชั่วโมงนะครับวิธีการเช็คนะครับให้เราคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันอ่าหยดออกมาหรือไหลออกมานะครับนั่นหมายถึงว่าน้ำมันที่คาล้อหน้าของเรานั้นปกตินะครับอ่าถ้าขาดนะครับจุดเติมอ่าจุดแดงๆตัวนี้นะครับสามารถเติมได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่าเติมได้เลยนะครับเติมที่ตัวนี้นะครับจุดเช็คก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ ชุดของไส้กรองนะครับอ่าไส้กรองเดี๋ยวมาเลยครับ อ่าไส้กรองนะครับ ไส้กรองก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ตัวนะครับหนึ่งไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็เปลี่ยนทุกสี่ร้อยชั่วโมงเหมือนกันนะครับอ่าเปลี่ยนพร้อมกันกับน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าต่อไปนะครับไส้กรองน้ำมันโซล่านะครับอ่าตัวนี้เป็นกรองน้ำมันโซล่านะครับเปลี่ยนทุกสี่ร้อยชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรองดักน้ำนะครับวิธีอ่าการตรวจเช็คอ่าให้ดูลูกยางแดงๆนะครับที่อยู่ ด้านล่างนะครับถ้าลูกยางมันลอยขึ้นมาแสดงว่ามีน้ำเข้ามาด้านในนะครับเราก็ต้องทำการ ถ่ายน้ำออกครับโดยการปิดวาล์วครับปิดวาล์วเสร็จปุ๊บก็หมุนตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เทน้ำทิ้งนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับก่อนเราจะประกอบนะครับอ่าข้อสำคัญก็คือให้เปิดน้ำมัน ใส่ถ้วยกรองให้เต็มก่อนนะครับถึงประกอบเข้านะเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันการไล่ลมนะครับเราจะได้ไล่ลมง่ายอย่างสบายนะครับอ่าตัวตัวด้านล่างนะครับก็จะเป็นอ่าไส้กรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนทุกสี่ร้อยชั่วโมงนะครับเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะพร้อมกันกับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อ่าส่วน safety นะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับที่มัก หรือพบปัญหาบ่อยนะครับดูครับตัวนี้ครับ safety ครับ อ่าสาย safety ตัวนี้นะครับถ้าสายตัวนี้ขาดนะครับจะทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับอ่าตัวนี้สำคัญเลยนะครับ อ่า ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่าแล้วก็มาตรวจเช็คสายไฟตัวนี้ได้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับคือ จุด อีกจุดหนึ่งนะครับที่สตาร์ทไม่ติดนะก็คืออ่าคัน พี ที โอ ตัวนี้นะครับในตำแหน่ง อ่าเข้านะครับรถจะ สตาร์ทไม่ติดนะครับอ่าจะเป็น safety นะครับแล้วก็ ตัวคลัตช์นะครับแล้วถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์นะครับรถจะ อ่าไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับมาดูตารางการรักษาต่อไปนะครับจะเป็นลมยางนะครับอ่าลมยางนะครับ อ่าเวลาเราไปเติมหรือเช็คลมเราก็ สามารถ อ่าเช็คได้นะครับว่ารถเรายี่ห้อไหนล้อหน้าเติมเท่าไหร่ล้อหลัง อ่าเติมเท่าไหร่นะครับอันนี้ของ L ห้าสิบ นะครับล้อหน้าเติมที่สามสิบสี่ปอนด์นะครับ ล้อหลังอยู่ที่ยี่สิบสามปอนด์นะครับ อ่าตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็มีการตรวจเช็คเบื้องต้นอ่าเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็คือเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูศูนย์บริการนะครับพร้อมมีทีมช่างนะครับที่คอยให้บริการนะครับอ่าคือผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของศูนย์บริการนะครับอันนี้คือเป็นรถที่รอซ่อมอยู่นะครับตอนนี้นะครับอ่ารถซ่อมยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้นะครับที่รอซ่อมอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ อ่าหลังจากหลังจากเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีพื้นที่นะครับอ่าพื้นที่ที่ อ่ารอส่งครับมามาดูครับตรงนี้นะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะมาจอดอยู่ตรงนี้ครับอ่าเป็นรถซ่อมเสร็จแล้วรอส่งว่า อ่าให้กับลูกค้านะครับอ่ารอคืนให้ลูกค้านะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของศูนย์บริการนะของเรานะครับเป็นศูนย์บริการมาตรฐานนะครับอ่าศูนย์บริการมาตรฐานที่ได้รับอ่ามาตรฐานจากทางสยามคูโบต้าแล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับมี อ่าครับเป็นป้ายสวยงามนะครับของศูนย์บริการนะครับ แล้วก็มีโรงซ่อมอันใหญ่นะครับอ่าที่ อ่าคอยต้อนรับคอยบริการลูกค้านะครับอ่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าสำหรับท่านที่นำรถมาซ่อมนะครับกับเรานะครับ อ่าของเรามีบริการนอกจากนี้นะครับนอกจากศูนย์บริการแล้วนะครับของเราก็ยังมี อ่ารถบริการนะครับรถบริการที่คอยอ่าบริการด้านนอกอ่าให้กับลูกค้านะครับนอกจากนั้นแล้วครับเราก็จะมีอ่ามี add ไลน์บ้างนะครับมี add ไลน์อ่าของทางศูนย์บริการนะครับแล้วก็มีสายด่วนบริการด้วยนะครับที่ คอยให้บริการลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ อ่าติดปัญหาที่จะโทรเข้ามาแจ้งนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับผมชัดชัยน้อยเสียงนะครับอ่าเดี๋ยวก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นรุ่นรถรุ่นไหนนะครับอ่าที่จะมาแนะนำการรักษาต่อไปนะครับสวัสดีครับ